ดีดาดีดุมดุมดาดีดาดีดุมดุมดีดาดีดุมดุมดาเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง ดีดาดีดุมดุมดาดีดาดีดุม ดีดาดีดุมดีดาเดินนางเด้อเดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตึงตึง อืมอ่ะพี่ขวัญไปแอบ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  ไปแอบไปแอบค่ะอ่า แอบหรือยังนะ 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 จูบู อันเล็กมันสิบ่อ่อน โอ้ แอบหรือยังนะ แอบหรือยังนะ ของผมมันหนัก
ฉันนอนด้วย
อ่ะ
เอาปิดไว้ปิดไว้ อ่ะเพชรนอน
อ่ะ
อ่ะนอนทีนี้นอน เออนอนไหม เออ อ่ะนอนด้วยกันนอนด้วยกัน
ตุเลงตุเลงตุเลงเต้นแฉตุเลงตุเลงตุเลงเต้นแฉ
เอาตุ๊กตามา เดี๋ยวตุ๊กตามาตัวนึงพี่พลอยพี่พลอยแบ่งให้น้องเพชรก่อนพี่พลอยแบ่งให้น้องเพชรก่อน เอาตัวนี้พี่เพชรพี่เพชรนี่พี่พลอยแบ่งให้อยู่นี่ เออโดพี่โด
โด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 โอ้โห ที่ประตูเด้อลูก
อ่านอนด้วยกัน ยังเพชร อันนี้มัดขึ้นสามเทียนหรือเห็ดหรือที่ก็ ฮะ
อยู่ไหนนะ เจ้า
<laughs> ออกมาแล้ว
พี่บอยอยู่ไหนนะ จ้าเอ๋ อ๋อโอเค พี่ขวัญอยู่ไหนนะ
อ่าน้องเพชรอยู่ไหนนะ ไหนนะ เออ no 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 ไป ไปแกล้งเขาบอยบอยพี่พลอยไม่ไปไม่ไปแม่ ทุกคนหนูขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ไปนอนไก่กัน เออนอนนอนรับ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 อันนี้รับ no no no.